มีสองใบสีเหลือง
อืม
ลงไป
ไปไหนอ่ะจะไป
เฮ้ย
ปึ๊บ
ไหนอ่ะ
เอ้ย
ปึ๊บ
เอ้ย
ใกล้เหรอใกล้แล้วต่อไป
ใครรู้แล้วต้องดักเลยนะ
สวัสดีค่ะ เอส ที เอ็ม Product คลิปนี้เราจะมาแนะนำไมโครโฟน Saramonic Xmic Z ห้า กันค่ะ โดยจุดเด่นของเจ้า Saramonic Xmic Z ห้า นะคะ ก็คือจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่บันทึกเสียงได้ความละเอียดสูงสุด ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ปรับการรับเสียงได้ สอง แบบนะคะ ก็คือโหมด Cardioid และโหมด Omnidirectional ค่ะ ตัวขาตั้งไมโครโฟนสามารถหมุนปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะนำมาต่อกับขาตั้งหรือขาบูมก็ได้ค่ะ และก็มาพร้อมกับช่องหูฟังนะคะ สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับมอนิเตอร์ ปุ่มปรับการใช้งานครบ รองรับทั้งการทำงานระบบ iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานโหมด Omnidirectional โดยเราจะมีการจำลองสถานการณ์การเล่นบอร์ดเกมที่มีผู้เล่นมากกว่า สอง คนขึ้นไป เรามาดูกันว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ
ตาอิ่มแล้ว
โอเค โอเค ตากิฟ
ตาเขาเขาจั่ว
โอเค
จั่วแล้วก็วางสองใบ ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีสีลุงเลยอ่ะ
โอเค
สีรุ้งมันเป็นยังไง
ตาบิ
อืม
ตาใคร
ว
ตาบิว บิววางสาม
โอเคค่ะต่อไปตาใครตาพี่ใช่ไหม
ใช่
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 พี่จั่ว
ตาพี่บิม
อืมอ๋อจากกองนี้ก็ได้ใช่ปะ
ใช่
จั่วสองใบนะ
อ่า ตาอิม
นี้อิมมีสองอันนี้ก็ลงได้ใช่ไหม
ได้แต่สีเดียวกันนะ
โอเค งานนี้อิมลงสีเดียวกัน นี่
โอเคตากิฟ
โอเค
มีสองใบสีเหลือง
อืม
ลงไป
ไปไหนอ่ะจะไป
เฮ้ย
ปึ๊บ
ไหนอ่ะ
เอ้ย
ปึ๊บ
เอ้ย
ใกล้เหรอใกล้แล้ว
ใครรู้แล้วต้องดักเลยนะ
ต่อไปตาใคร
ไม่ได้ต้องดักนะ แต่ว่าต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วตอนนี้ บิวสองใบ
สองใบตรงไหน
ไอวิวเพิ่งมีแผน
ตรงนี้ก่อนละกันอ่า
อ๋อสองใบตรงนี้
อย่าให้คนอื่นเขารู้ว่าแผนชีส
ใครสีฟ้า
ต่อไปตาพี่
ใครสีฟ้าไป
หนู
ผิม
ไหนอะ
ไม่บอก
ไอ
ไปเส้นเดียวกับบิวหรือเปล่า ทิ้งสองใบ
มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
อันนี้คือถ้าสมมติอันนี้คือถึงแล้วป้าของพี่
โอเค
อ่าก็แบร์แบร์
อันนี้ถึงอันนี้
mission นั้นได้เลย
อื
โอเค พี่บิ่มก็เก็บไว้ก่อน
ม
ได้ครบแล้วเหรอ
แล้วก็ทำอีก mission หนึ่งให้เสร็จ
อืม โอเค
โอเค ตาอิม
ตาอิม
เปิบ
ต่อไปตาอิมลง
เปิบ
ขอหน่อย ขอหน่อย
อิมลงหนึ่งแผนที่ อ่า
โอเค
แล้วก็ต้องจั่วแผนที่ใหม่ใช่ไหม
โอเค
โอเคครับ และทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบไมค์ Saramonic Xmic Z ห้า ในโหมด Omnidirectional หากสนใจซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่าอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ตาอิ่มแล้ว